หึ
เป๊ะเป๊ะ
มันคืออะไรนะที่หนูจับอยู่เนี่ย
แม่แม่
ที่หนูจับอยู่คืออะไรคะ
เมื่อกี้หนูเรียกว่าอะไรนะลูก
หึ หนูจับอะไรอยู่คะ
อันนี้ก็อันนี้อันนี้คืออะไรอะไรติดหน้าพ่อ อะไรนะอะไรติดหน้าพ่อนะ
ไม่ใช่เลย
มันคืออะไรคะหนูรู้ไหม หึ
ใช่ อันนี้ไม่มี
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ไม่ก็ไม่มี
นั่นมันคืออะไรอะลูกเมื่อกี้หนูเรียกคำว่าอะไรนะคะ
อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ
มันคืออะไรล่ะลูก
และอันนี้อะไรและอันนี้อะไร
อันนี้ก็ไม่มี
ตรงนี้อะไร
ไม่มี
นี่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรคะ
เมื่อกี้อายาบอกว่าอันนี้คืออะไรนะคะ เอาไหมเอาแบบพ่อไหม
เอาไหมเอาแบบพ่อไหมเอาแบบไหน
ไม่เอา
มันคืออะไรนะ
ไม่
เม็ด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 อะไร
ไม่มี
ไม่มีไหม มันคืออะไรนะเมื่อกี้หนูบอกว่ามัน
ไม่มี
มันมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะตรงเนี้ยหนูหนูเรียกว่าอะไรนะ
คืออะไรนะ อะไรนะฝุ่นปะ ใช่ไหมอันนี้มันคืออะไรนะ
ขี้ฝืน
มันคือขี้อะไรนะ
ขี้ฝืน
ขี้ฝุ่น
ขี้อะไรนะลูกอ่ะ
ขี้ฝืน
ขี้ฝุ่นเหรอ แล้วทำไมมันอยู่บนหน้าพ่อ
ขี้
หืม
ไอ้จียายาชอบบ้าปู
ขี้ฝุ่นพ่อสีอะไร
อืม
อีแบ
สีแดง
แบก
อัญญาเอาไหมเอามาแปะหน้าตัวเองเอาไหม
มา
เฮีย
มันเลื่อนหน้าหน่อยเนาะ
เฮีย
เอาเลื่อนหน้าหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามา
เฮีย
<laughs>
เฮีย
อุ้ยมันติดหน้าอัญญาแล้วไหนดูสิอยู่ตรงไหน
เฮีย
โอเคโอเค เอาน้ำแข็งปะ
เอาของ
เอาไหม
เอยอยากจะเอง
ให้พ่อตักให้พ่อตักแล้วให้อายาหยิบ
อืมไม่ได้พ่อตักเอง โนโนเดี๋ยวพ่อตักขึ้นมา
อยากจะเองนะ
หยิบ
ดูพี่วาพี่วาทำอะไร
หยิบได้อ่ะหยิบ เอาไปให้พี่เอาไปให้พี่
มาแข่ง
เจ้เจเจ้อันหนึ่ง
ดูน้ำลาย อายากินอันไหนอันนึงแล้วอีกอันหนึ่งไปให้พี่
พ่อบ้านอะไร
เจเจ้
เจเจอัญญาเอาอะไรมาให้คะ Say thank you ยัง
คู่
thank you อร่อยไหมไอวาถามสิ
จับมือกัน
พี่วาอร่อยไหมคะ สดชื่นไหมคะ
อืม
ปึ้ง พอแล้วนะน้ำมูกไหลแล้วเราอะ
อืม พ่อจุ๊บทิ้งได้ไหม
ช่วยผม
อยู่ตรงไหนดีจุ๊บตรงไหนดีครับ
มาไม่ไม่ไม่
จุ๊บตรงไหนได้อีก
จี
จุ๊บตรงไหนได้อีก
ตัวละ
โอเค จุ๊บเข้าตรงนี้ได้ไหม ทำไมมันหน้าหักเลย ทำไมวันนี้อารมณ์ดีจัง
ตัวคอ
จุ๊บคออ่ะ
เขาว่าน้ำได้
เลอะอะไรไหมเลอะอะไรไหม
ปากเลอะไหมปากเลอะขี้ฝุ่นไหม
ปากเลอะไหม
ไม่เลย
อืม อืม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 
อยู่น้ำก่อน ให้อยู่น้ำน้ำก่อน ให้อยู่น้ำน้ำ นี่นี่นี่
อะไรคะ
โอ้ จมน้ำตัวเยอะนะ 哎呀，ตัวน้ำมาเลย
พี่วะ
นี่มาดีเจเจ
พ่อหอมพ่อหอมได้ไหมพ่อหอมได้ไหม
ตัวน้ำหายไปไหนตัวน้ำ
โดนนั้นโดนนั้นหมดแล้วไงลูกหนูกินหมดแล้วไง
โอ้
ไหนพ่อหอมแก้มตรงไหนได้มั่ง
นี่น้ำมาเลย นี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่นี่พ่อพ่อ
เดี๋ยวมามีไปหยิบให้ของอัญญา